เรียบร้อยไปครับอ้าวสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันแล้วก็ รถเกี่ยว รถเกี่ยวข้าวแบบมีทางเก็บ นะครับ รถอู่จากอู่ศักดิ์สุพรรณการช่างครับผม คนขับชื่ออะไรนะ
เปเล่
ฮะ
เปเล่
เปเล่บ่
เออ
มาเอาซื้อลงไว้เถอะเนาะ
ทำธรรมดาชื่อเปเล่มันต้องผอมๆนะ
เปรี้ยวคาง
แบะแบะ
กี่ปีแล้วคันนี้
สาม
สามปี นี่เป็นงานแรกใช่ไหมครับ
งานสอง
อ๋องานที่สองแล้วสำหรับนาปี สองศูนย์สองศูนย์
งาน อ้น งานเรียกว่ามันจะรวดว่าเขา
<laughs> นี่เป็นงานที่สองครับของปีหกสามของเรานาปีเริ่มแล้วครับผม ตัวนี้มันเครื่องเท่าไหร่ครับ
โอ้อ่อนเครื่องอย่างนั้น
ฮะ สองร้อยสิบบ่
หัวของ
โมเมนต์สองสิบเราก็ไป
เครื่องฮีโน่มั้งนี่
โน่ โอ้โหดอกมาหาทำเครื่องเลย
แต่เจ้าของเขาให้เจ้าของเขาเกี่ยวเอง
ปีนี้จะเอากี่พันไร่ดี
เอาพันห้าก็
พันห้าบอก พี่เปเล่บอกปีนี้จะเอาพันห้าพอ รอรถกดข้าวครับ รอรถใส่ข้าวอยู่ หกล้อเสียอ้นก็มาแล้วแต่ว่ามันคนละเจ้า
เขาได้เลยก็มามาเจอแม่น้ำโคก โอ
นี่ครั้บเสียอ้นหลายๆคนคิดถึง โอ้รอไม่ไหวครับ รอไม่ไหวเทใส่รถเสียอ้นเลย รอประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วครับรถ รถบรรทุกของเจ้าของนายังมาไม่ถึงก็เลยเทใส่รถเสียอ้นก่อน ก็ เป็นช่วงเปิดฤดูกาลครับยังไม่ค่อย มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ ผมก็จะไม่พูดมากนะครับ เพราะว่า ข้อมูลอาจจะยังไม่ครบถ้วน วันนี้ ค่อนข้าง ร่างกายไม่ค่อยดีด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่พูดมาก ดูอย่างเดียวครับ นี่ก็เป็นเที่ยวที่สองของเสี่ยอ้น มาเที่ยวแรกมาไม่ทันครับเสี่ยอ้นเอาไปเทก่อน เป็นข้าวพันกขอสิบห้าครับ กำลัง อยู่ในช่วงของการเทข้าวครับ นาหลายเจ้า วันนี้พิกัดอยู่ที่อำเภอแคนดงครับ บ้านสำโรงอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ กับรถบรรทุกล็อกกี้ สีน้ำเงินเสียอ้นคันนี้ เที่ยวนี้น่าจะเอาไปขายครับ ราคาข้าวยังไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่เปิดซื้ออย่างเป็นทางการนะครับ ราคาข้าวยังไม่ลงตัว ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ พี่น้องเกษตรกรชาวนา ทั่วประเทศครับ เรียบร้อยครับไปต่อ ส่วนทางด้านของเสี่ยอ้นครับ กำลังเจรจากับเจ้าของอยู่ แม่เอาไปใส่นี่แม่เอาไปขายบ่
ไม่ขาย ขายไหนเจ๊เจ๊เจ๊กู ว้าเจ๊เจ๊ก็มองว่านี่ ยาวยาว
เออ เอาไปขายที่อำเภอสตึกครับ
ฮะ
แบบนี้ค่ะเออลูกคือจะมาทำงานยังไง เฮ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊เรา ไปแม่บุญเนี่ยเขาลงกัน
เออ เออให้ไปก่อน <laughs> ไปแล้วครับผม จากแคนดงไปสตึกก็ยี่สิบกว่าโลครับ ประมาณยี่สิบหกกิโล เอาเอาข้าวไปขายครับขายเป็นข้าวสด อ่าโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราจะติดตามแปลงนั้นต่อนะครับผม เสี่ยอ้นกำลังกลับรถแล้ว ได้เที่ยวละนิดละหน่อยครับปีนี้ข้าวไม่ดีเนื่องจาก แล้งมานานครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย หลายที่น้ำท่วมหลายที่แล้งไม่มีข้าวเลย นะครับ เป็นกำลังใจให้เกษตรกรพ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาทุกๆท่านครับผม ขอให้ข้าวปีนี้ราคาดีๆ จะได้ ยิ้ม ยิ้มกว้างๆถึงรูหูเลย นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ